ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปไหนกันซาลามูน
ตึกโมริทาวเวอร์ที่รปปงงิฮิลในงาน <laughs> จะมีงานนิทรรศการเซเลอร์มูนเหนื่อยมาก ตรงนั้นเห็นไหมทีวีอาซาฮี
เหนื่อยมาก
สถานีโทรทัศน์เดินไปตรงนั้น
อ๋อ มีสถานีโทรทัศน์อาซาฮีด้วย
เดินไปตรงนั้นไปเรื่อยๆจะเจอตึกรปปงงิหมดเลย
ตึกรปปงงิฮิลมันอยู่ฝั่งไหนอะ
อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะโอเค อันนี้เรานั่งเอ่อใต้ดินนะครับจากจูบังขึ้นมารปปงงินะครับแล้วก็กำลังจะไปรปปงงิฮิลส์เพื่อไปงาน
เหนื่อยมากเลยงานนิทรรศการเซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนอ่านิทรรศการเซเลอร์มูนหรือเซเลอร์มูน Exhibitions นั่นเองนะฮะ ถ้าถ้าเกิดว่าออกเสียงแบบญี่ปุ่นต้องออกว่า
บิโชโชเซนจิเซรามูนเต็ม
เต็มเหรอเต็มแปลว่า
เออ แปลว่า exhibition
exhibition อ๋อโอเคแล้วถ้าคำว่า exhibition แบบออกเสียงแบบญี่ปุ่นนะ
exclusive
<laughs> X
exhibition เหรอ ไม่รู้เลย
X คือฮิบิชงชง
vision ช่อง
ต้องสองด้วยโห ตึกสูงมากเลยนะครับ
อืม
เห็นไหม ว้าวนี่อันนี้ทีวีอาซาฮี
สถานีที่นี่ไงที่ฉายเซเลอร์มูนเวอร์ชันเก้าสิบ
อ๋อสถานีตรงนี้นี่เองนะครับ
จำได้ไหมที่ว่าพวกอุซางิมาออดิชั่นกับเอลแอนที่ว่าเป็นแนวครอบครัวที่เจอเอลกับแอนตอนที่ว่าฟื้นความทรงจำอะอัศวินเซเลอร์ทั้งสี่อะ
อ่ะฮะ
เนี่ยแหละ
อ๋อก็คือทีวีอาซาฮี
ใช่ แต่ว่าในเรื่องเขาเปลี่ยนเป็นทีวีอาชิตะ
อ๋อ อ๋อทีวีอาชิตะ
<laughs> ก็คือทีวีพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้ไงก็แบบไม่ให้มันตรงมากอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่าฮะ
นี่คือสถานที่ที่พวกอามิเลมาโกโตะมินาโกะมาออดิชั่น
น่า
ละครครอบครัวแต่ว่าดันมาเจอเอลกับแอนก่อนอะไรอย่างงี้
ก็เลยฟื้นความทรงจำขึ้น่มาว่าเป็นอัศวินเซเลอร์ในภาค
ใช อ่า
ตอนที่
ตอนที่
สี่สิบแปด
สี่ เออสี่สิบแปด
อ่า โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้างานกันแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับจากที่เมื่อกี้เราเจออัศวินเซเลอร์พาเรามาตรงนี้
คือแบบว่าก็พาหลงกันมา
<laughs> ใช่เราหลงกันมาแล้วเราก็ได้อัศวินเซเลอร์ช่วยเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วก็กำลังต่อแถวกันอันยาวเหยียดนะฮะอันนี้เราจะเจอเพื่อนเรานะฮะ
ใช่
พี่เบียร์
เซเลบริตี้
อันนี้เป็นเซเลบนะครับ
เป็น animator
เป็น animator นะฮะ เรื่องอะไรนะ Great Chase อะไร Memory นะ
One of อะไร Greatest Memory เปล่าคะ
อ๋อฮะตอนนี้กำลังจะมีกำลังจะมีภาค
ซึ่งกำลังออกฉายทางช่องเจ็ดสีหรือเปล่า
ใช่ ภาคสองรอก่อนนะครับกำลังผลิตอยู่
อ๋ออันอันอันนี้มีคนในเรื่องราวมาด้วยหรือเปล่าอ๋อไม่มีไม่มีใช่ไหมมี
ไม่มีครับ
อ้าว
มาแค่คนเดียว
ไม่ใช่พระเอกเหรอคนเนี้ย
โอเคตอนนี้เรากำลังต่อแถวเดินขึ้นไปนะครับก็คนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าพี่ไบค์มีเพื่อนพี่ไบค์นะซึ่งเขาซื้อตั๋วรอไปแล้วเดี๋ยวเราจะเดิน พอต่อแถวเดินเข้าไปปุ๊บถึงหน้าทางทางซื้อตั๋วเราจะเดินเข้าไปเลย
ต้องมนมาได้แล้วต้องมน
ใช่ต้องมนทามาก ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาแล้วนะฮะเราได้ตั๋วแล้วเพราะเจอเพื่อนพี่ไบค์นะฮะพี่แฟร์คนนี้ นะครับนี่นะเราได้ตั๋วแล้วเรากำลังเดินเข้าไปนะจ๊ะ
ไปเราจะกินไหมเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นห้าสิบสองนะครับคนเยอะมากนะครับซึ่ง
นู่นนู่นดูคาเฟ่นู่น
นี่ดูคาเฟ่ดูคนต่อคาเฟ่โอ้ my god จะได้กินไหมเนี่ย
เราจะรอไหมอะไบร์ทหรือว่าเราจะไม่กิน
ก็เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ
เออ
อันนี้นะเราจะเข้าไปแล้วนะ ซึ่งคนตรวจตั๋วบอกเลยว่างานดี
มันยาวคิวยาวพอกัน
งานดีงานดีจริงๆนะ ดูสิดูสิดูสิ เห็นปะเห็นปะว้าวอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนเดินเข้าไปก่อน เราเข้ามาแล้ว ว้าวใจเย็น นี่วู้อุ้ยเข้ามาเราก็จะเจอ โอ้ my god นี่ นะครับ เป็นแบบว่าภาพหน้าปกคันเซนบังนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกหน้าปกคันเซนบังใช่ไหมฉบับฉบับสมบูรณ์นี่ แล้วก็มีภาพ art นี่ภาพ art ภาพใหม่ของอาจารย์นาโอโกะทาเคอุจินะครับ แล้วก็มีโชว์นี่อันนี้คาถา Cutie Moon Lord
ป๊อปปิก้า
ของปอปิก้านี่ แล้วก็อันนี้ Moon Stick นะครับ
อ๋อเขามีโหมดถ่ายรูปเสียตังค์นี่ ถ่ายป่ะ
จริงเหรอ นี่ อันนี้จะเป็นซุ้มกลางที่เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีแบบว่าของต่างๆ ที่เป็นของเซเลอร์มูนนะฮะ
เอาเปล่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง พี่นี่มันหนังสือนากาโยชิแบบว่าฉบับ original เลยใช่ไหม
อันนี้อ่านวิดีโออยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อันนี้เป็นหนังสือนิตยสารนากาโยชิฉบับ original ก็คือผลิตตั้งแต่
นี่
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
เอ้ยคือเขาบอกว่าจะมีของทั่วประเทศเลยใช่ไหมเนี่ยที่เขาเอามาโชว์อ่ะ
อยู่อีกมุมหนึ่ง
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือตัว limited อันนั้นใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือ
ตัว exclusive
ใช่ Moonlight Memory Series
อ่าฮะ
ด้วยเป็นไออนิเมะ
อันนี้เกมอะไรนะ
เกมเซเลอร์มูนเอสต่อสู้ของซูเปอร์แฟมิคอม
โอ้โห
มีอนิเมะ book
ใช่ นี่ตุ๊กตาลูน่านะคะ อันนี้เป็นสินค้าเคนเกมจากบันเทสโต
อ่า เมื่อสมัย
ปีนี้แหละเอ้ยยุคนี้แหละ
ปีนี้ อ๋อยุคนี้นะ โอเคอุ้ยอันนั้นเป็นอะไรเอ่ย
อันนั้นเป็นอนิเมะ comic book ของนากาโยชิ
อ๋อ ที่เป็นมีภาคหนึ่ง
ใช่ภาคหนึ่งถึงภาคซูเปอร์เอส
ใช่ แต่ว่าจะไม่มีภาค
สตาร์
เฮ้ย อันนี้เป็นหนังสือสะสมสติกเกอร์
การ์ด
การ์ดสะสมการ์ด
แล้วก็มีดีวีดีเซเลอร์มูนสมัยเมื่อสิบปีที่แล้ว
เรามีหรือเปล่า
เรามีของไลฟ์บียอน ฉันเป็นฉันมี
อ่า อันนี้อะไรเอ่ย หนังสือภาพคนแสดง
เป็นหนังสือเทเลบี book
เทเลบีบุ๊กใช่ไหม
อันนี้คือ magazine เทเลบีเทเลบี magazine deluxe
ตลาดเกมนี้เกมนี้ตลาดเกมนี้
มีมีแผ่นเพลงด้วย อุ้ยนี่ไง มารีนะจัง
musical มารีนามูนเหรอ นี่ไงวิดีโอฮีโร่ขับ
นี่
เลิศมาก
มินาโกจัง
มีหนังสือ fan art ด้วย
นี่นั่นนั่นคือหนังสืออะไรเอ่ย
ไหนไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ย ที่เป็นรูปฮารุกะ
อ๋อ หนังสืออนิเมต
อ๋อ อุ้ยอันนี้เครื่องแปลงร่างยุคเก่าใช่ไหม
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น Moonlight Memory หรือเปล่า
อ๋อ ยุคใหม่แล้วเนาะ
อันนี้จะได้มาที่เราไปเจอที่คริสตัลพาร์คอ่ะ
ใช่ เออ
นี
เป๋า
่
อันนี้แมวฮัทชุด นี่ไงอามิ
นี่ไง
นางเอกยอดนิยมปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อันนี้คือหนังสือเล่มที่ประกาศใช่ไหม
อันนี้เป็นไม่ใช่อันนี้หนังสือแค่ประกาศว่าอนิเมะคืออนิเมะได้ตัวละครอันดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ใช่แบบว่าประกาศแบบว่าโดยรวมอะไรอย่างนี้ใช่
จริงจังใช่ไหมอ๋อ อุ้ยดาวอันใหญ่มาก
น่ารักมากเลยอุ้ย
อุ้ย
ชอบอ่ะของซีโร่ Moonlight Memory Series อันเนี้ย
อ๋อ ก็คือของรุ่นใหม่ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำหอม
รุ่นใหม่ ใช่น้ำหอมอุ้ยน้ำ
แล้วก็มีแก้ว
แก้วแก้ว
เพิ่งรู้เนี่ยน้ำหอมขวดใหญ่อะ
อุ้ยสวยมากเลย อันนี้เกมอะไรเอ่ย
เกม
เกมต่อสู้
อันนี้เกมไม่ใช่อันนี้เกมเขาเรียกว่าอะไรอะ side scroll ที่แบบว่ามุ่ง
วิ่งวิ่งอะเหรอ
เออวิ่งวิ่งแล้วต่อสู้กับปีศาจอะ
อ๋อฮะ
แผ่นเลเซอร์ดิสใหญ่มาก
อุ้ยเลเซอร์ดิสแผ่นใหญ่มาก
เคยเห็นในหนังสือไอ้อนิเมะ
เป็น อันนี้เป็นตำนานมากเลยนะครับ
ไอ้
เลเซอร์ดิสอันนี้นะครับ
เคยเห็นเห็นในหนังสืออนิเมะเล่มเก่าๆเล่มแรกๆแต่เขา
อืม
นี่
โชว์ให้ดูเนี่ยข้างใน
อันนี้ผ้าขนหนู
แล้วก็มี World Uniform Operation ที่เพิ่งออกมา
มีนารู้ผมกับเขาคนเดียวเลยนะ
นี่แล้วก็หนังสือสะสมการ์ดอยู่ตรงนู้น
อืม
อันนี้แฟ้ม นี่ แล้วก็มีพวกฟูจิตัวเล็กๆนะครับ
ใช่
อุ้ยแต่ว่าชอบมือสั่นกับเลเซอร์ดิสอ่ะ มันเป็นตำนานอ่ะ
เออ มันใหญ่มากอะ
ใช่
เคยเห็นในหนังสือไม่เคยเห็นของจริงเลย
อ๋อเพิ่งเห็นหนังสืออาร์ตปก อุ้ยภาพข้างบนสวยมากเลยอะ
จริง
อันนี้เป็นภาพอาร์ตที่วาดใหม่โดยอาจารย์น้องโกะนะคะ นี่นี่นี่ข้างหลังเลย
ทั้งหมดเลย
อลังการมากเลยอะ
นี่อลังการงานสร้างมาก
เป็นภาพที่เพิ่งวาดใหม่เลยนะ
ๆ นี่ อันนี้เป็นแบบว่าของที่โชว์ก็คือเป็นพวกป๊อปปิก้านะครับ จริงๆมันจะมีโซนข้างในอีกแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูป แต่ว่าจะเป็นแบบว่ามีของที่เป็นของยุคเก่า
ใช่
มาด้วย
เขาคงกลัวเราจะไปขโมย
นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเมื่อกี้นะครับเราก็ไปถ่ายรูปมานะครับ
ที่ stand ของเซเลอร์มูนซึ่งจะ
โชว์หน่อยโชว์ให้หน่อยสิอันเนี้ย
ไหนไหนได้ได้ของมานาสวินนะคะ
นี่ นี่ไหนโชว์โชว์โชว์
just moment มันหลุด
มันจะหลุด นี่นะครับเป็นแบบว่าถ่ายภาพเราได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นะครับราคา หนึ่งพันสามร้อย เยนนะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณห้าร้อยประมาณห้าร้อยบาทแต่ว่าไหนๆมาทั้งทีนะดูสิน่ารักไหมนี
ใช่ ใช่ โอ่กาสทองนะเพราะว่ามันก็ไม่มีมากเราเราก็อาจจะไม่ได้มา
นี่ ใช่
งานนี้อาจจะไม่ได้จัดอีกแล้วก็ได้
ใช่เอ๊ะ
นี่นี่เขาจะมีสามรูปก็คือรูปเป็นวิวที่ตึกรปปงฮิลนะแล้วก็มีรูปที่ไบร์ทถ่ายกับ stand อัศวินเซเลอร์ทั้งห้าแล้วก็มีรูปมุมไกลพร้อมกับตึกรปปงฮิลอะไรอย่างนี้
ว้าวสุดยอดมากๆเลยนะฮะ
เป็นวิว ใช่
แล้วเมื่อกี้เราก็เดินผ่านเข้าโซนที่เขาห้ามถ่ายมาฮะแต่ว่าโซนนี้เขาให้ถ่ายแล้วนะครับก็คือจะเป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนี่เป็น King Endymion กับ
เนโอควีน
อ่า Neo Queen Serenity นะครับซึ่งแบบ
พี่ก็ตัวเตี้ยเนอะ
สวย
ใช่ดูดูกระทานี่เป็นเป็น
มากๆสวยจริงๆ
Eternal Tian เลยนะก็คือแบบเป็นเซเลอร์สตาร์เลยเลย
ใช่ ใช่ เมื่อ
แต่ถ้าคนญี่ปุ่นอาจจะคุ้ม
เมื่อกี้เมื่อกี้นะครับ เราก็เข้าไปเดินในงานมาบอกเลยว่าฟิน่แบบฟินมากตอนนี้พี่แฟร์แปลงร่างเป็นเซเลอร์ยูเรนัสแล้วเป็นเป็นฮารุกะเรียบร้อยนะโอ้โหเท่มาก
ใช แล้ว ใช่
คือเมื่อกี้คือมีของเล่นยุค เก้าสิบ แล้วก็มีภาพ
แผ่นเซลล์ storyboard
ซึ่ง อ่าใช่ซึ่งเป็นของอนิเมะและที่สำคัญที่แบบคือประทับใจมากที่สุดก็คือ
ใช่ คือภาพ art ของจริงเลย
ภาพ art ใช่ภาพ art ของจริงของอาจารย์โอโกะ
ของอาจารย์นาโกะ
ร่างด้วยดินสอด้วย
ซึ่งแบบ ใช่แล้วก็แบบสีแบบเราได้เห็น texture ของสีที่ขึ้นมาการลงสีแบบภาพที่เราเห็นตอนเด็กๆคือ
ใช่ เห็นเทคนิคการแปะการตัดแปะลูกเล่นอะไรต่างๆด้วย
ใช่ โอ้โห คือแบบประทับใจมาก คือแบบน้ำตาจะไหลโอ้
แน่ โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลยคือฉันต้องเบิ่งตาเข้าไปใกล้ๆอะแบบเป็นบุญตา
และ ใช่และที่สำคัญคือ แอบได้จับไอเนี้ย
กระทา
คาถาแปลงร่างเอ้ยไม่ใช่คาถาแปลงร่าง
แล้ว
อ่า
กาเน็ตโอ๊กกับ
กาเน็ตโอ๊คของเซเลอร์พลูโตกับ
กับ แล้วก็เซเลนเกรส
ไซเลนเกฟของเอ่อ
ของสเทิร์น
ใช่ ซึ่งเป็นของเอ่อ musical นะครับ ของของเซเลอร์มูน musical
รุ่นเวอร์ชันเก่าใช่
ซึ่งของเป็นเป็นแบบว่าของจริง ๆ ที่ใช้แสดงโชว์เลยเมื่อของรุ่นรุ่นมารีนะ
ใช่ ใช่
ก็ก็คือสิ้นสุดตอนปี สองพันห้า
ปีสองพันห้าใช่
คือแบบเมื่อกี้แอบเอามือไปคือจริงๆเขาห้ามจับแต่เรานี่แอบเอามือไปลูบนิดนึงแค่แบบแค่นิดเดียว
พอแตะแล้วเราแบบกรี๊ดเลย
คือพอพอแตะปุ๊บมันเหมือนแบบได้รับพลังบางอย่างมาเลยอะ
ใช
คือแบบดีใจมาก
่
และตอนนี้เรากำลังต่อแถวเพื่อจะเข้าไปยัง shop
ใช่ซื้อของ
ที่ ซื้อของนะฮะ เดี๋ยวยังไงขอไปช้อปปิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะมา
อาจจะมาแจกบ้าง
แจกเหรออ่ะถ้าแจกต้องเข้าไปดูในไหน
ดับเบิลยู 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 ดอท sailormoon ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือแฟนเพจ
อ่า
Sailor Moon Thailand Fan Club นะคะ
หรือว่าเพจ Pony ที เอช Shop ด้วยนะครับ
ครับ
อ่า นะครับ ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดได้ของอะไรมา เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ โอเค
บ๊ายบาย
ส่วนในคลิปหน้านะครับ พี่ไบค์จะพาไปคาเฟ่ของอุซางิน้อยนะครับ ใครอยากดูก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆ บ๊ายบาย